อยากไปตะแบงไม่เมื่อเรียวแรง ได้ไม่ไหว จากไว้ ดวง มีคู่นอนเอ้ยเอ้ย ยาต้องหายา บำรุง เอ้ย ดูเมียเด็กของกูแต่ละคนหน้าตายกับซากศพเออ มันจะไหวไหมเนี่ยอ่ะ
อีไวไว
เออเดี๋ยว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 ลูกหลายลูกหลายไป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 ห่างไปห่างไปห่าง อ่ะ อ่ะเข้าเรื่องเลยแล้วกัน อันข้าพเจ้า มีนามว่าขุนช้าง รูปไม่รอ หัวกะลาน แต่รวย ยาวและใหญ่มาก มีเมียเป็นสิบ มีลูกเป็นร้อย แต่กระนั้นข้าพเจ้ายังไม่พอข้าพเจ้ายังอยากจะนำวันทอง เมียของขุนแผนมาเป็นเมียอีกคน ว่าไอ้คุณ ไอ้ขุนแผนมันไปรบอยู่มันยังไม่กลับมา ว่าแล้วไปฉุบนางวันทองมาเป็นเมียเลยดีกว่าอีวันทองอยู่ไหนอีวันทองมานี่อีวันทองอีวันทอง อีวันทองคืนนี้มันต้องเป็นเมียของข้า กูไม่ยอมมีขุนแผนหักหัวมันมันไปไหนก็แล้วแต่มัน ฮะ ขุนแผนมันหล่อตรงไหนสู้ข้าก็ไม่ได้
เจ้าขุนช้างปล่อยเมียข้ามาบัดเดี๋ยวนี้
ปล่อยเหรอ อ่ะปล่อยก็ปล่อย เจ้าขุนแผนเจ้ากลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่ข้าไม่รู้ แต่ตอนนี้ที่ข้ารู้คือ เจ้าจะต้องมา ดวลกับข้าให้รู้แพ้รู้ชนะไปเลยข้าจะเอานางเป็นทองมาเป็นเมียให้ได้มา มึงจะถอดทำไมเนี่ยมึงจะถอดทำไมมึงใจกูถอดไหม กูไม่ถอด มา ไปมา เฮ้ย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  มึงเพื่อนตำรวจ พอพอเนี่ย เขาฟันดาบตีกันฟันแทงกันอยู่อะไรของมึงเนี่ยมึงมาค้างอะไร เมื่อคืนเปียกหัวมึงไม่ถึงเหรอ พอ เออ บักแฮมบักแฮมไปไหนบักแฮม บักแฮมหลงหลงสาวแล้วบักแฮมเอ้ย
บักแฮม
บักแฮมหลงสาวแล้วบักแฮม บักแฮมกูอยู่ไหนบักแฮม
บักแฮม
บักแฮมมาบักแฮมเปิดหรือยังบักแฮมเอ้ย มึงเปิดหรือยังมึงเปิดหรือยัง
อ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ
มึงเปิดหรือยังเพลงมึงเปิดหรือยัง
แตงโม
นั่นเด้อาเปิดที่
โอนั่นบักสมโอ
เออ
โอคือเป็นบักพร้าวน้ำหอม โอจะมานูนอองตอง
แต่แต่ละคนกูไม่เอา
แผ่โอคือเป็นมันเยอะรองทองงอง
ไหนกูจะเอาคนนี้
โอคือมาไงเอาหายแผ่โอเห็นแล้วอยากได้ คือสิเป็นตาไปหันเห็ดน้ำ
เฮ้ย
หูบ่ว่าอายนั้นมักคนดีหูบ่ว่าอายแพ้ความพอจังสี
อ่าโอเค แค่นี้แหละครับเจ้าพญาสี่มา แค่นี้ เชิญเชิญเชิญ แค่นี้ พรุ่งนี้ไม่รับ
ขอคะแนนให้เจ้าพญาสี่ด้วยนะคะสวัสดีปีหมูทองค่ะ
Wow. Monster kill. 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 Get over here!